จากเด็กน้อยที่เติบโตมาในครอบครัวเกษตรกร เห็นความเหน็ดเหนื่อยของรุ่นปู่รุ่นพ่อ เลยตัดสินใจเข้าศึกษาต่อในสาขาพืชสวน คณะเกษตรศาสตร์ เพื่อนำความรู้ไปต่อยอดให้ผลผลิตในสวนผลิดอกออกผลได้ตามต้องการ วันนี้รมจะพาเพื่อนๆไปรับชมเรื่องราวเกี่ยวกับพี่ชายคนหนึ่ง ที่นำวิทยาศาสตร์เข้ามาผสานกับการทำเกษตร พี่มดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ทำอะไรอยู่ครับเนี่ยพี่
กำลังพ่นยาด้วยโดรนอยู่ครับ
ตัวเนี้ยเหรอฮะ
ใช่ครับ
โหตัวใหญ่มากสุดยอดแล้วนี่พ่นเสร็จยังครับ
พ่นเสร็จพอดีเลยครับ
แจ๋วเลยครับงั้นผมขอเวลาพี่สักแป๊บหนึ่งเราไปหาที่คุยกันหน่อยดีกว่า
ได้ครับผม
โอเคครับป่ะ
ครับ
พี่มดครับพี่มดเรียนจบสาขาอะไรมาเหรอครับ
ผมจบสาขาพืชสวนมาครับผม
พืชสวนเหรอครับแล้วทำไมพี่มดถึงเลือกเรียนสาขาพืชสวนเหรอครับ
ผมอยากมาต่อยอดสวนทุเรียนของผมครับพัฒนาสวนทุเรียนของผมให้ดีขึ้น
มีพี่มดมีสวนเยอะไหมครับ
ก็มีหลายที่ครับ
อ่า
กระจายกระจายกันไป
ครับผมแล้ว พี่ว่า มันมีความรู้อันไหนบ้างที่พี่เนี่ยได้นำมาใช้ในสวนจริงๆของพี่อะครับ
ก็จะเป็นความรู้ที่เรียนมานะครับก็จะมีพวกธาตุอาหาร
ครับผม
โรคพืชแมลงครับแล้วก็การตอบสนองของพืชครับ
อ่าแล้วพี่มดเนี่ยนำความรู้ที่เรียนมามาใช้ยังไงเหรอครับพี่
ก็เรื่องแรกนะครับเป็นเรื่องการจัดการธาตุอาหาร
ครับ
ครับเราเรียนมาเราจะรู้ว่าพืชใช้ธาตุอาหารกี่ตัว16ตัวอย่างเงี้ยครับแล้วเราก็จะรู้ว่าเราเอาธาตุอาหารนั้นไปใช้ตอนไหนใช้เมื่อไหร่
อ่า
และใช้ปริมาณเท่าไหร่
ครับ
แล้วใช้ยังไงครับ
อ่า
อย่างเช่นสมมุติเราอยากกระตุ้นใบเงี้ยครับ เราเรียนมาเราใช้ไนโตรเจนแต่เราก็ต้องรู้อีกว่าไนโตรเจนในท้องตลาดมีอะไรบ้างมีกี่ชนิดนี่ครับ แล้วอะไรที่เหมาะสมในช่วงนี้มากที่สุด
ครับ
ครับแล้วอย่างพวก เราต้องการบังคับให้ออกดอกเราต้องการใช้ธาตุอาหารตัวไหน ครับผม แล้วก็ช่วงที่เราต้องการให้ลูกเราขยายใหญ่ เราต้องใช้ธาตุอาหารตัวไหน แล้วก็ใช้ฮอร์โมนตัวไหนช่วยหรือว่าใช้
ครับผม
ใช้สารเติมแต่งอย่างอื่นช่วยอีกหรือเปล่าอะไรพวกนี้ครับ
อ่า มันยากไหมครับกับการที่แบบเปลี่ยนจากการทำสวนวิถีเก่าเนี่ยมาเป็นแบบนี้อะพี่
ตอนแรกก็จะยากหน่อยครับ เพราะว่าเราต้องทำลงทุนในการซื้อเครื่องจักรมาครับ
ครับผม อ่า
แล้วบางทีผู้ปกครองเราเขาไม่เข้าใจว่าเราจะซื้อมาทำไมเครื่องจักรแบบนี้ปกติคนงานเราก็ทำได้ครับ
ครับ
ครับ
ว่าจะไม่เข้าใจว่าแบบเครื่องจักรมันดีกว่ายังไงดีกว่าคนยังไงใช่ไหมครับแล้วพอเปลี่ยนมาเป็นแบบนี้นี่พี่ว่ามันสะดวกสบายขึ้นไหมครับ
ใช่ ถูกต้องครับ มันทำให้เราทำงานได้เร็วขึ้นครับ แล้วก็ประหยัดต้นทุน ประหยัดเวลา แล้วก็ทันต่อเหตุการณ์ครับ
อ๋อด้วยความที่แบบมันเป็นเครื่องจักรอะเนาะไม่ใช่คนนะครับมันเลยสม่ำเสมอกว่าใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ครับแล้วอะไรคือจุดเริ่มต้นล่ะครับที่แบบอยากให้พี่เนี่ยเปลี่ยนมาเป็นแบบเครื่องจักรมากกว่าคนนะครับ
เพราะว่าเราเจอปัญหาครับ ตอนที่เราต้องการ บังคับต้นไม้ให้เป็นอย่างที่เราต้องการอ่ะ บางครั้งแรงงานคนอ่ะเขาทำให้เราไม่ทัน แต่ว่าเครื่องจักรเนี่ยเขาไม่เหนื่อย
อ่า
ครับ แล้วก็เขาทำงานได้เรื่อยๆ แม้กระทั่งตอนคืนก็ยังทำงานได้
อ๋อคือทำงานได้ตลอดเวลาตามที่เราสั่งได้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
พอคนนี่มันต้องแบบมีความเหนื่อย
อา ใช
มีระยะเวลาใช่ไหมครับอ่า
่ๆครับ มีเหนื่อยมีล้ากันตามคนปกติที่เป็นนี่แหละครับ
<laughs> ครับพี่ พี่มดครับแล้วในสวนของพี่เนี่ยมีเครื่องจักรหรืออุปกรณ์อะไรบ้างครับที่เป็นแบบ ของสมัยใหม่อะครับ
ก็ มีโดรนพ่นยาครับ
โดรนครับ
มีรถพ่นยา มีรถตัดหญ้า ครับผม แล้วก็มีรถดัมป์ขนดินครับ
อ่าก็ สามสี่อย่างใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
พี่ก็มีรถพ่นยาแล้วเนี่ยทำไมพี่ถึงต้องมีโดรนอีกล่ะครับ
ก็เพราะว่าโดรนเนี่ยครับมันบินบนฟ้าครับ
ครับผม
มันไม่ได้มาเหยียบพื้นเรา พื้นสวนเราครับ
ครับ
แล้วยิ่งช่วงหน้าฝนนะครับ เมื่อฝนตกอะดินมันก็นิ่มเนาะ ถ้าเราเอารถพ่นยาเข้าอะครับ
ครับผม
พื้นสวนเราก็จะเป็นร่องน้ำ
ครับ
เสร็จแล้วเนี่ยน้ำมันก็ขัง พอน้ำขังเสร็จปุ๊บอะ เนื่องจาก รากเราโดนรถเหยียบเนี่ย มันก็จะช้ำ เกิดความเสียหาย แล้วพอมีน้ำเข้าไปแช่ครับ
อ๋อ
รากมันก็จะเน่า ครับพอรากเน่าเสร็จปุ๊บเนี่ยเชื้อโรคมันก็เข้าทำลายได้ครับ
อ๋อ
มันทำให้ต้นทุเรียนเราอะ เป็นโรคเน่าคอดินได้ง่ายครับ คราวเนี้ยคือเหตุผลที่ว่าทำไมถึงต้องใช้โดรน ถึงแม้ว่าบางครั้งเนี่ยโดรนอ่ะมันอาจจะกำจัดศัตรูพืชบางชนิดที่แบบ มันอาจจะไม่ได้100%
ครับ
ครับผม แต่ว่าก็ยังดีกว่าเราทำอะไรไม่ได้เลยครับผม แล้ว โดรนเนี่ย ข้อดีของมันคือ เราไม่ต้องบังคับมันตลอดเวลาครับ มันบินไปด้วยโปรแกรมอัตโนมัติ
ออโต้
ครับ autopilot เลยครับ แล้วคราวนี้เราแค่คอยระวังว่าอย่าให้มันไปชนอะไร เพราะโดรนสมัยใหม่อ่ะมันมีระบบโปรแกรมที่สามารถหลบสิ่งกีดขวางได้เอง
การเหมือนแบบมีระบบเซ็นเซอร์กันชนใช่ไหมครับ
ใช่เป็นเซ็นเซอร์กันชนครับ มันทำให้เราแบบ ทำงานได้เร็วขึ้นครับเราก็ไม่ต้องมานั่งเก๊กมากว่าเราจะชนไหมจะตกไหมครับผมดีกว่าสมัยก่อนมากครับสมัยก่อนนี่
อ่า
บังคับเอา เดี๋ยวนี้ autopilot แค่ทำแผนที่ไว้เฉยๆเดี๋ยวเขาก็บินไปเองพอน้ำยางหมดเขาก็บินกลับมาหาเราได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
โดรนเนี่ยมันใช้เวลาพ่น1ไร่1ชั่วโมงครับอย่างพื้นที่ของผมเนี่ยทั้งหมด48ไร่
ครับ
ใช้เวลา นับรวมเวลาเติมยากับ take off แล้วเนี่ยอย่างเก่งเลยก็ไม่เกิน2ชั่วโมง2ชั่วโมงครึ่ง
อ่าโอเคครับ
แต่ถ้าเป็นรถพ่นยาเนี่ยในพื้นที่48ไร่เนี่ย ขั้นต่ำเลยก็ต้องมี 4-5 ชั่วโมง
โห4-5 ชั่วโมง
ครับผมถึงแม้ว่าโดรนเนี่ยเขาจะพ่นได้แต่แบบ บนหน้าใบครับแต่ว่าบางที
ข้างบน
เราใส่ปุ๋ยใส่อะไรไปครับ ปกติทุเรียนอ่ะมันจะมีปากใบอยู่ข้างล่างครับแต่เผอิญว่าเขามีลมนะครับจากใบพัดของเขาอ่ะมาช่วยทำให้ใบมันพลิกขึ้นมาได้
ครับ อ่า
ครับผมมันก็ยังสามารถสเปรย์ปุ๋ยหรือว่าฮอร์โมน ก็ยังทำงานได้อยู่แต่ว่าเราต้องใช้โดสเพิ่มจากปกติประมาณสักเท่าตัว
ครับ
แต่ว่าเนื่องจากเราใช้น้ำน้อยครับเราถึงต้องเพิ่มโดสขึ้นไปครับถ้าเทียบกันก็คือแอร์บัสใช้น้ำเยอะกว่า
ครับ
แต่โดรนใช้น้ำน้อยกว่าแต่ว่าเราก็ต้องใช้ปุ๋ยใช้ยาประมาณใกล้เคียงเดิม
อ่าอย่างนี้
ครับอะไรประมาณนี้เนาะ
ครับผม
ครับผม
แล้วพี่มดมีเครื่องมือที่ใช้ในการจัดการทุเรียนในแปลงของพี่อะครับ
ก็ผมจะมีเครื่องวัด pH ครับ
อ่า
ก็ปกติเนี่ยถ้าเราใส่ปุ๋ยเคมีลงไปครับดินเราจะเป็นกรดครับผมเราก็จะมีเครื่องวัด
ครับ
pH ตัวนี้ครับว่าดินเราเป็นกรดเท่าไหร่แล้วเพราะว่าถ้าเกิดดินเราเป็นกรดมากเชื้อโรค ที่มันเป็นศัตรูของทุเรียนนะครับมันก็จะเจริญเติบโตได้ดีมันทำให้ทุเรียนเราป่วย อย่างถ้าเรามีเครื่องวัด pH เนี่ยเราจะรู้แล้วว่าดินเราเป็นกรดแล้วเราต้องใส่ปูนใส่โดโลไมต์หรือใส่ปูนขาวอะไรพวกนี้ครับเท่าไหร่เราสามารถคำนวณออกมาได้เลยว่า
ครับ อ่า
ค่า pH เท่านี้เราต้องการใส่ประมาณเท่านี้ครับแต่ว่าปัญหาของเกษตรกรทั่วไปคือเขาจะชอบใส่โดโลไมต์ทีละเยอะๆคือปกติแล้วถ้ากรดอ่ะมันไปเจอกระด่างนะครับมันจะร้อนครับมันจะมีพลังงานความร้อนปล่อยออกมามันจะทำให้รากทุเรียนนะมีปัญหา
ครับ
ผมก็เลย
อ๋อ
อยากสมมุติเราคำนวณออกมาแล้วเราอยากได้ประมาณต้นละประมาณ2หรือ3กิโลเราก็จะซอยใส่เอาครับแบ่งใส่เอา
ครับผม
อะไรประมาณนี้ครับไม่ได้ใส่แบบ รวดเดียวทีเดียวครับ
พี่มดฮะแล้วพี่มดยังมีอะไรอีกไหมครับที่ใช้ในการแบบดูแลสวนของพี่อะครับ
ก็มีเครื่องวัดอุณหภูมิกับความชื้นสัมผัสครับ tensiometer ครับเครื่องตัวนี้มันจะช่วยให้เรารู้ว่า เราควรจะให้น้ำเมื่อไหร่
อ่าครับ
แล้วก็ควรจะใส่ปุ๋ยตอนไหน ครับผมเพราะว่าอุณหภูมิกับความชื้นเนี่ยมันไปสัมพันธ์กับ การสังเคราะห์แสงหรือค่า VPD ของปากใบครับ ทุเรียนหรือว่าพืชทุกชนิดเลยถ้า ปากใบเขาเปิด เขาก็สังเคราะห์แสงได้เขาก็จะดูดน้ำจากพื้นดินไปใช้ได้น้ำเนี่ย ถ้าเราใส่ปุ๋ยมันก็มีปุ๋ย
ครับ
ครับผมมันช่วยให้เรารู้ว่า เราควรใส่ช่วงนี้นะหรือว่าช่วงเนี้ยเราอย่าใส่หรือว่าเราใส่ไปแล้วแล้วมันไม่ได้กินอย่าใส่อีกนะไม่งั้นมันจะเกิน ครับพี่ก็มีแอปพลิเคชันตัวหนึ่งครับที่ใช้ในการเช็คฝนฟ้าอากาศนะครับที่ใช้ดูแลสวนทุเรียนพี่
ครับ อ่า
นี่ครับเดี๋ยวพี่เปิดให้ดูครับ
ได้เลย มันคือแอปอะไรเหรอครับ
ก็มันชื่อแอป Windy ครับอันนี้ครับมันก็จะบอกเราได้ว่ามีลมไหมมีฝนไหมมีปริมาณน้ำฝนอยู่ที่เท่าไหร่ปริมาณเท่าไหร่
อ๋ออย่างนี้นี่เอง
ครับผม แล้วก็ความเร็วลมเท่าไหร่นะครับ
ครับผม
แล้วก็ความเร็วลมที่ใช้กันโชกลมกันโชกที่แบบความลมแรงๆครับ
อ่าฮะอ่าฮะ
อยู่ที่ความเร็วลมเท่าไหร่เป็นหน่วยเป็นกิโลเมตรต่อชั่วโมงครับผมแล้วจะบอกทิศทางลมด้วย
โอ้โห
ครับ มันช่วยให้เราวางแผนในการพ่นยาได้ครับผม
ผมก็ครบเครื่องอยู่นะครับเนี่ยแอปเดียว
ครับ
คอยบอกเรื่องทางลมทางฝนนี้ก็น่าจะดีต่อการทำสวนอยู่นะครับ
ใช่ครับผมทำให้เราวางแผน ในการจัดการแปลงได้ง่ายขึ้นครับ
แจ๋วเลย พี่มดครับพี่มดว่าการที่พี่มดเนี่ยเปลี่ยนมาทำเป็นเกษตรอัจฉริยะเนี่ยพี่มดว่ามันมีความคุ้มค่าอย่างไงล่ะครับ
ก็ ถ้าเราใช้วิทยาศาสตร์นะครับและเทคโนโลยีเนี่ยเวลาเราเจอปัญหาในแปลงผลิตของเราครับ เราจะใช้แนวทางทางวิทยาศาสตร์ในการแก้ไขปัญหาได้อย่างถูกต้องเราไม่ต้องไป คอยหว่านแหดูว่า สิ่งที่เราทำมันถูกไหมเรามีแนวทางที่ชัดเจนแล้วก็มีวิทยาศาสตร์รองรับมีผลการทดลองที่ชัดเจนเงี้ยเราก็จะแก้ปัญหาได้ถูกต้องไม่ต้องไปมั่วครับว่าอันนี้ถูกไหมอันนั้นถูกไหมแล้วเราจะไม่โดนหลอกครับ
อ่า
เราจะไม่โดนเขาหลอกว่าใช้ตัวนี้สิใช้ตัวนั้นสิครับเพราะบางอย่างอ่ะมันทำไปแล้วมันนอกจากเสียเงินแล้วมันเสียเวลา ครับแล้วบางทีมันไม่ได้อะไร ครับ
ครับผม แล้วพี่มดมีอะไรอยากจะฝากเพื่อนๆไหมครับที่รับชมอยู่ตอนนี้
ก็ตอนนี้นะครับมันอยู่ในยุคของ โควิดแรงงานขาดแคลนนะครับ แล้วก็ หายากราคาแพงนะครับแล้วก็เลือกงาน ครับผม ทางที่ดีเนี่ยเราควรมีเครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์ที่ช่วยให้เราทำสวนได้หรือว่า ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพครับ เพื่อให้ผลผลิตของเราไม่ให้เกิดความเสียหาย แล้วก็เพิ่มปริมาณผลผลิตได้ให้เราใช้ต้นทุนที่น้อยกว่าเดิมนะครับผลผลิตเพิ่มขึ้นครับจากการผลผลิตที่ดีขึ้นเพิ่มมูลค่าผลผลิตได้
ถ้าทุกคนเปิดใจรับนะครับก็จะทำให้การทำสวนเนี่ยน่าจะสะดวกมากขึ้นแล้วก็ไม่ต้องเหนื่อยมากเนาะ
ครับผม
ครับผมสำหรับวันนี้ก็อยากจะขอบคุณพี่มดมากๆนะครับที่มาแบ่งปันเรื่องราวดีๆแล้วก็สาระน่ารู้ให้พวกเราได้รับชมกันนะครับ
ขอบคุณครับ ครับยินดีครับผม
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
เรียนรู้จากประสบการณ์ตรงแล้ว เดี๋ยวโรมจะพาไปเรียนรู้ทฤษฎี และหลักการเกี่ยวกับเทคโนโลยีการเกษตร โรมได้เดินทางไปพบกับอาจารย์ไพรัตน์ครับ สวัสดีครับอาจารย์ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
อาจารย์ครับ เมื่อครู่เนี่ยผมได้ไปที่สวนของพี่มดมา แล้วโรมก็ไปเห็นถึงเทคโนโลยีการเกษตรแบบใหม่นะครับที่พี่มดเขาได้ใช้ในสวนอ่ะแล้วโรมค่อนข้างที่จะ ตื่นเต้นแล้วก็แบบสนใจมากๆเลยครับ ก่อนที่เราจะลงรายละเอียดลึกเนี่ยโรมอยากถามเบื้องต้นก่อนว่า อาจารย์ครับ เทคโนโลยีการเกษตรมันคืออะไรเหรอครับ
ครับผม เทคโนโลยีการเกษตรนะครับก็เป็นนวัตกรรม ยุคใหม่ที่นำเข้ามาใช้ในกับการ จัดการสวน การเกษตรนะครับสวนผลไม้พืชไร่พืชสวนอะไรพวกนี้นะครับ
ครับ
ที่ทำให้การเกษตรเนี่ยสามารถจะ ทำงานได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นแล้วก็เพิ่มผลผลิตในขณะเดียวกันก็สามารถลดต้นทุนในการผลิตได้ครับ
แล้วอาจารย์ว่ามันสำคัญไหมครับ การที่แบบเราใช้เทคโนโลยีเกษตรแบบใหม่แบบนี้ครับ
ครับผมในยุคปัจจุบันเนี่ยการทำการเกษตรนะครับเป็นการเกษตรในเชิงอุตสาหกรรมเมื่อเทียบกับสมัยยุครุ่นปู่ย่าตายายนะครับเป็นการเกษตรเพื่อการยังชีพ คือผลิตผลมาเนี่ยเพื่อการกินอยู่ในชีวิตประจำวันนะครับแต่ยุคปัจจุบันเนี่ย
ครับ
การเกษตรเนี่ยกระทำในเพื่อการค้าก็คือผลิตเป็นจำนวนมากๆเป็นจำนวนเยอะๆนะครับแล้วก็สร้างรายได้ให้กับครอบครัว
อ๋อ
เพราะนั้น ยุคปัจจุบันเนี่ยแรงงาน ต้นทุนการผลิตเนี่ยมันสูงขึ้น เพราะนั้นการนำนวัตกรรมใหม่ๆเนี่ยเข้ามาช่วยในการเสริมการผลิตเนี่ยทำให้ต้นทุนเนี่ยลดลงแล้วก็ใช้แรงงานน้อยลงนะครับแล้วก็ทำงานได้มากขึ้น
ครับ
อย่างตัวอย่างสวนที่ผมเคยไปดูงานเนี่ยพื้นที่100
อ๋อ
ไร่นะครับ
ครับ
เขามีคนงานแค่2 คน
สองคน
ครับผมอยู่ประจำแค่2 คนซึ่งสามารถจะทำงานเสร็จ ไม่ว่าจะพ่นยาจบภายในไม่เกิน1 วัน ตัดหญ้าใน2 วันนะครับ ให้น้ำเนี่ย2 ชั่วโมงเสร็จเลย
โอ้โห
ซึ่งอันนี้ก็เขาก็ลงทุนในเรื่องของ นวัตกรรมหรือความรู้ใหม่ๆที่เอามาใช้เช่นระบบการให้น้ำใหม่ๆพวกนี้ครับทำให้เขาจัดการสวนนี้ได้อย่างมีประสิทธิภาพแล้วก็เป็นระบบเป็นระเบียบใช้ต้นทุน
หืม
ค่าแรงงานเนี่ยน้อยเพราะยุคนี้แรงงานหายากครับ
ครับ ใช่ สุดยอดมากเลยสองคนนี่ก็คือต่อคนนี้50ไร่เลยนะครับ
ครับผม ใช่ครับ
โห
เพราะว่ามันง่ายแล้วก็ไม่ต้องวุ่นวายกับคนงานเพราะว่าคนงานเนี่ยบางทีมาอยู่ได้ มาทำงานได้2 วัน 5 วันหรือเดือนหนึ่ง
ครับ
สวนอื่นเขาให้ค่าจ้างแพงเขาก็ไปที่อื่น
อ่า
แต่บางทีมาอยู่ที่สวนเนี้ย มีนวัตกรรมใหม่ๆทำให้คนงานอยากอยู่เพราะว่าเขาทำงานแล้วไม่เหนื่อย
ครับ
ทำได้เร็ว อย่างการใช้การตัดหญ้าโดยใช้เครื่องเหวี่ยงนะ มันทำงานได้น้อย แต่ว่าใช้รถขับนี่มันทำงานได้มากขึ้น
แล้วก็รวดเร็วกว่าใช่ไหมครับ
ทำให้ รวดเร็วกว่าแล้วก็เหมือนกับว่าเป็นการผ่อนคลายไปด้วยกับการทำงาน
อืม ครับ
คนงานที่อยู่ประจำเขาก็ชอบ แล้วก็ทำงานได้ดีด้วยนะครับ
แล้วอาจารย์พอจะมีตัวอย่างเทคโนโลยีการเกษตรที่ใช้ในปัจจุบันมาแบบแนะนำผมบ้างไหมครับแบบ มีอะไรบ้างเนี่ยครับ
ครับผมในเรื่องของการนำเทคโนโลยีหรือว่านวัตกรรมใหม่ๆในปัจจุบันเนี่ย ในเมืองไทยนี้ในโลกเนี่ยนะครับ
ครับ
ที่เขาใช้กันอย่างเช่นเทคโนโลยีเรื่องของการจัดการสวนนะครับการใช้แอปพลิเคชันต่างๆเช่นแอปพลิเคชัน
ครับผม
Link ช่วยวางแผนในการวางผังสวน
อ่า
วางระบบสวนพวกนี้นะครับ
ครับ
หรือแอปพลิเคชัน Windy อันนี้เป็นการวิเคราะห์เรื่องของระบบพยากรณ์อากาศ
พยากรณ์อากาศ ที่พี่มดบอกมา
ครับผม
ครับ
หรือไม่ก็ Recount ที่ผมใช้อยู่
ครับผม
อันนี้มันจะช่วยวิเคราะห์ในเรื่องของ วิเคราะห์การเติบโตของพืชในแปลงที่เราปลูกว่าตำแหน่งไหนที่พืชโตดีตรงไหนไม่ดี นะครับ
ครับ
นั่นคือเรื่องของการใช้แอปพลิเคชันสำหรับการเกษตร
ครับ แอปพลิเคชัน
ครับผมนอกจากนั้นก็เป็นเรื่องของ การใช้โดรนช่วยในการเรื่องของการพ่นยา
อ๋อโดรนครับผม
ครับใช้โดรนปัจจุบันนี้ก็เป็นที่นิยมกันนะครับชาวสวนจันทบุรีนี่ก็มีเยอะนะที่ใช้โดรนกันหรือไม่ก็ใช้แอร์บัสช่วยในการพ่นยานะครับ
เป็นรถพ่นยาใช่ไหมครับ
รถพ่นยาที่นั่งขับแล้วก็ คนที่นั่งขับนี่ก็ปลอดภัยต่อสารเคมีส่วนการพ่นยาก็จะอยู่ข้างหลังบังคับอยู่ในรถได้หมดเลยยุคก่อนการพ่นยาเนี่ยก็คือต้องลากสาย
เดินพ่น
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะ
เดินพ่นลากสายแล้วก็ยาเนี่ยก็จะฟุ้งใส่หน้าใส่คนพ่น แต่การใช้
เข้าใจครับ
อุปกรณ์ที่เป็นแอร์บัสเนี่ย คนพ่นปลอดภัย
มันก็สะดวกขึ้นใช่ไหมครับ
สะดวกขึ้นแล้วก็ทำงานได้เร็ว100 ไร่นี่พ่น วันเดียวจบนะครับ
เร็วมาก
ครับแล้วพ่นกลางคืนได้ด้วย
<laughs> ครับ
ไม่ต้องรอว่าต้องเช้ามาเนี่ยกลางคืนก็มีไฟสว่าง
ครับแล้วนอกจาก
นะครับ
Airbus มีอะไรไหมครับ
นอกจากนั้นเรื่องของระบบการให้น้ำอัจฉริยะ เพราะว่าการเกษตรนี่มันหนีไม่พ้นเรื่องของการให้น้ำนะครับพืชต้องการน้ำเพราะนั้นทำยังไงก็ได้ที่ให้มันสามารถให้น้ำได้ ในเวลาที่ สั้น และเร็วและมีประสิทธิภาพด้วยนะครับ นั่นคือการให้น้ำผ่านระบบ มือถือ นะครับก็ต้องให้น้ำ
จิ้มในมือถือได้เลยเหรอครับ
ครับผมปิดเปิดได้มือถือได้เลย แล้วก็มีตัวเซ็นเซอร์คอยวิเคราะห์ว่าความชื้นที่อยู่ในดินน่ะ ก็ที่แปลงเกษตรนะมันได้หรือยัง
ครับ
ถ้าความชื้นมัน น้อย มันก็ทำงานให้อัตโนมัติเลย
อืม
ช่วยให้ คิดแทนเจ้าของสวนได้ด้วยนะครับ
เหมือนเป็นอีกคนนึงเลยนะครับ <laughs> มาช่วยเหลืองานเราในสวน
ใช่ครับ เหมือนมีหุ่นยนต์ช่วยว่าไอ้สวนเราต้องรดน้ำไหมนะ
ตอนนี้
ถึงเวลามันมารดให้เลย
ดีเลย
พวกนี้นะครับก็ช่วยได้มากเลยครับชาวสวนในยุคเกษตรยุค 4G นะครับ
ครับผมที่ผมฟังมานี้มันก็ ค่อนข้างที่จะ work และก็ดีมากๆเลยนะครับแล้วข้อดีของการเปลี่ยนมาเป็นการทำเกษตรวิถีใหม่มันมีข้อดีแตกต่างกันยังไงเหรอครับ
การทำเกษตรในยุคก่อนนะครับ เป็นการเกษตรเพื่อการยังชีพคือปลูกพืชเลี้ยงสัตว์เพื่อบริโภคในครอบครัวเท่านั้น
อ๋อ
แต่ว่าการทำเกษตรยุคใหม่เนี่ยเป็นการเกษตรในเชิงอุตสาหกรรม
ครับ
ทำปริมาณมาก ทำเยอะนะครับเพื่อสร้างรายได้และเพิ่มผลผลิต เพราะนั้นจะมีข้อดีก็คือการนำนวัตกรรมใหม่ๆความรู้ใหม่ๆหรือว่าเทคโนโลยีใหม่ๆเนี่ยเข้ามาเนี่ย มันสามารถช่วยในการจัดการ ไม่ว่าจากการให้ปุ๋ยให้ยาการเก็บเกี่ยวหรือว่าการจัดการในสวนเกษตรเนี่ยอย่างมีภาพแล้วก็เพิ่มผลผลิตได้ในปริมาณที่มากนะครับมากกว่าได้รวดเร็วกว่า
ครับ อื ม ครับ
เพียงแต่ว่าถ้าข้อเสียเนี่ยมันจะอยู่ในเรื่องของการลงทุนครั้งแรก ลงทุนครั้งแรกเนี่ยค่อนข้างจะเยอะหน่อย
อาจจะหนักหน่อยใช่ไหมครับ
ครับผมแต่ว่าเมื่อลงทุนไปแล้วเนี่ย ทำให้เราสามารถจะ เพิ่มผลผลิตได้ในระยะยาวเนี่ยคุ้มค่ากว่า
<laughs> อ
ใช้แรงงานน้อยใช้คนน้อย
ืม ครับ
ใช้ต้นทุนลดลงนะครับแต่ว่าผลผลิตมันจะเพิ่มเป็นทวีคูณหลายเท่า
อ๋อดีเลย
เมื่อเทียบกับเกษตรยุคเก่าเพราะว่าจะทำแค่แรงงานในครอบครัว
ครับ ไว้กินกันในครอบครัวแค่นั้นใช่ไหมครับ
ครับไว้กินในครอบครัว
พอเป็นแบบใหม่ก็มีการส่งขาย
ส่งขายส่งออกพวกนี้นะครับและคุณภาพมันได้กว่า
มีคำแนะนำสำหรับเพื่อนๆหรือท่านผู้ชมที่รับชมอยู่ตอนนี้ไหมครับว่าการเปลี่ยนมาทำเกษตรแบบใหม่ใช้เทคโนโลยีการเกษตรแบบใหม่เนี่ยเราควรจะเรียนรู้กับมันแบบไหนเพื่อการอยู่ร่วมกับมันได้
การเกษตรยุคใหม่เนี่ยนะครับก็เรียกว่าเป็นโลกไร้พรมแดนนะครับการผลิต เพื่อการยังชีพมันอาจจะไม่เพียงพอแล้ว เราสามารถจะผลิต รูปแบบใหม่นะครับโดยการผลิตในจำนวนปริมาณมากนะแล้วก็สามารถส่งขายต่างพื้นที่ต่างแดนต่างเขตได้นะครับ
อืมครับ
ก็ทำให้เราเนี่ยสามารถจะสร้างรายได้แล้วก็มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น
ครับผม
ดีกว่าที่ในยุคของการเกษตรในยุค ของรุ่นเก่า
ครับผมขอบคุณมากๆครับอาจารย์ครับยังไงวันนี้โรมขอบคุณอาจารย์มากๆนะครับที่มา แนะนำแล้วก็แบ่งปันเรื่องราวให้โรมได้รับรู้นะครับผมขอบคุณมากครับ สำหรับเพื่อนๆคนใดที่กำลังรับชมอยู่ตอนนี้อาจมองว่าวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีเป็นเรื่องไกลตัว เป็นสิ่งเหนือจินตนาการมนุษย์ธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งคงจับต้องไม่ได้การที่โรมได้มาพูดคุยกับพี่มดในวันนี้ทำให้โรมเข้าใจความหมายและเห็นแนวทางการทำเกษตรอัจฉริยะมากขึ้น เราอาจไม่ต้องทำตามทุกอย่างแต่แค่เรารู้จักตั้งคำถามและค้นหาวิธีแก้ไขปัญหาอย่างมีระเบียบแบบแผน เพราะวิทยาศาสตร์ก็คือธรรมชาติจึงไม่ใช่เรื่องแปลกที่เราจะเห็นวิทยาศาสตร์มาผสานเข้ากับการทำเกษตรได้อย่างลงตัว หากพี่มดคือตัวอย่างของเกษตรกรที่แก้ไขปัญหาด้วยหลักทางวิทยาศาสตร์ เดี๋ยวตอนหน้าโรมจะพาทุกคนไปรับชมวิธีการแก้ไขปัญหาด้วยความคิดสร้างสรรค์ วันนี้หมดเวลาของโรมแล้ว แล้วพบกันใหม่ EP หน้าสวัสดีครับ